สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย <laughs> โทรศัพท์อีนางคือเป็นมัวๆเนาะนี่เนาะโทรศัพท์ยี่ห้อเก่าพี่น้องเป็นแบบนี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวๆ สวัสดีพี่น้องป้องปายในบาราเกนค่ะอีนางมารายงานตัวในบาราเกนเนาะพี่น้องเนาะเดินทางมาโรงเรียน มาเรียนสังคมค่ะ อีก1อาทิตย์25ชั่วโมง โอ้ย เดินทางออกจากบ้านแต่7โมงคือเก่านั่นแหละพี่น้องเพราะว่ารถเมล์เที่ยวแรก บ้านอีนางมี7โมงเนาะค่ะแล้วก็มากับรถไฟเที่ยว7โมง 7โมง29ค่ะ มาถึงนี่ก็8โมง15มาถึงในบาราเกน8โมง15แล้วก็ย่างมา ตอนไหนตอนไหนไม่ย่างไปโรงเรียนค่ะ โรงเรียนเริ่ม9โมงครึ่งพี่น้องแต่ว่า มากับรถประจำทางแบบนี้แหละพี่น้องจะต้องมาถึงก่อนอยู่นี่ก็ฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วก็หนาว โอ้ย อันนี้นี่เป็นโรงแรมสกันดิกสองฝั่งเลยพี่น้องโรงแรมใหญ่ โรงแรมใหญ่อยู่ในบาร์เกนนี่โรงแรมสกันดิกเยอะมากเลย เลิกเรียนประมาณบ่าย 2คิดว่า ฝนก็ตกโอ้ยทั้งตกทั้งหนาวพี่น้องเอ้ย ย่างมาไปเข้าไปรอใน ห้อง รอข้ามถนนก่อนพี่น้อง ย่างมาฮอดโรงเรียนแล้วค่ะบ่รู้ว่ามีคนมายัง เรียนสังคมนอร์เวย์หลักสูตรภาษาไทยเนาะพี่น้องเนาะ โรงเรียนเขาเปิดให้เข้าหรือยัง <laughs> โรงเรียนเขาเปิดให้เข้าหรือยังดู เบิ่งก่อนนี่ค่ะถึงแล้ว โอ้ย ว่าเปิดแล้วเปิดแล้ว มาถึงห้องแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันมีผู้ใดมา แต่ว่าคุณครูมาแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อันนี้เป็นห้องสอบห้องสอบคือกัน แต่อีนางเรียนได้เรียนอยู่นี่ แต่ว่าบ่ได้มาสอบอยู่นี่เนาะค่ะจะต้องกลับไปสอบอยู่เขตของเจ้าของ แต่ว่าเขาส่งมาเรียนหลักสูตรภาษาไทยอยู่ในเมืองบาราเกนนะจ๊ะ เรียนหลักสูตรภาษาไทยพี่น้องแต่ว่าไปสอบ เป็นภาษานอร์ส <laughs> เฮ้ย เมื่อยย่างขึ้นกระไดมา ที่จริงเมื่อนี้มีนัดเรียนขับรถนำเด้ตอนบ่าย3:40แต่ว่าอีนางลืมตอนที่ครูฝึกขับเขานัดอาทิตย์ที่แล้วนะอีนางลืมว่าอาทิตย์นี้มีเรียนในบาราเกนว่าซั่นแต่อีนางก็ส่งข้อความไปบอกครู ว่าขอหยุด อาทิตย์หนึ่งว่าซั่น ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเขายังบ่ทันเปิดอ่านเนาะค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนคันว่ายังบ่ทันเปิดอ่านเดี๋ยวอีนางสิโทรไปเพราะว่าครูบอกว่าคันมีหยังให้ส่งข้อความหาเนาะค่ะเนาะ เขาบอกแค่นั้นว่ามีอิหยังให้ส่งข้อความหาแค่นั้น เขาบ่ได้บอกให้โทรหา <laughs> แต่อีนางส่งข้อความไปแล้วครูยังบ่ทันอ่านเดี๋ยวเบิ่งสายๆคันเกิดว่าครูยังบ่ทันอ่านเดี๋ยวอีนางสิ เดี๋ยวโทรไปพี่น้องค่ะ อีนางลืมมันขี้ลืมขี้ลืมอีหลีพี่น้องค่ะ โอ้ย มาถึงอีนางกินกาแฟก่อน มาตอนที่อีนางขึ้นรถไฟมาเมืองดาแลนเนาะค่ะก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสงสัยจะเป็นคนฟิลิปปินส์มั้ง แฟนเขาก็ สงสัยแฟนเขาจะฮักดีดีพี่น้องไปไสก็ไปส่งไปโรงเรียนก็ไปส่งมาส่งขึ้นรถไฟซุมื้อเดะส่งจนกว่าจะ รถไฟจะออกพี่น้องมาแล้วมาเรียนนี่เขามาเรียนซัมฟุนคือกันเขามาเรียนซัมฟุนเขาแฟนเขาก็นั่งรถไฟมาส่งถึงในเมืองบาลาเกนเลยเดะ บ่ได้ขับรถมาพานั่งรถไฟพาแบบว่าเหมือนแบบว่าจะสอนว่าให้นั่งตรงไหนไปลงตรงไหนแล้วก็ย่างมาตรงไหนน่ะพี่น้องเขาย่างมาส่งถึงโรงเรียนถึงในห้องเลยเดะ เอ้ยแฟนเขาดีคักแฟนอีนางบอกฮึขับรถส่งสถานีรถไฟให้มึงขึ้นไปเอง <laughs> พี่น้องคะ โอ้ยเมื่อวันก่อนคืนวันเสาร์อีนางไปงานวันเกิดลูกสาวแฟนก็ม่วนอยู่พี่น้องตอนแรกก็คุยกันตกลงกับพ่อใหญ่ว่าเตรียมผ้าห่มเตรียมหมอนขึ้นในรถไปคันว่าดื่มเมาก็จะบ่ขับรถก็จะนอนค้างอะนะอีนางก็เตรียมเครื่องดื่มไปเต็มที่เลย ไปกินเที่ยวมันก็ม่วนเนาะพี่น้องมีดนตรีส่งดนตรีสดเมาก็ม่วนพ่อใหญ่เพิ่นบ่ดื่มเอาไปเอามาเพิ่นบ่ดื่มเพิ่นก็สิชวนกลับตั้งแต่5 ทุ่มพี่น้องแต่ดนตรีเพิ่งเล่นตอน4 ทุ่มบัดนี้นางบอกว่าเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราก็ชวนกลับมันก็เป็นความผิดของอีนางนำแหละที่ สามีชวนกลับแต่โดนแล้วก็บ่กลับคนมันม่วนเนาะพี่น้องเนาะแล้ววันเกิดลูกสาวเราน่ะแหมวันเกิดลูกสาวเราอายุครบ50 ปีคนมันม่วนคนกำลังได้ที่กำลังเต้นกำลังได้ที่อะนะพี่น้องนึกออกบ่มาทีนี้เราคงสิเครียดอยู่มั้ง ย่างออกมาแล้วก็เราก็โทรหาอีนางให้นางรับเขาบอกว่าอยู่บนรถแล้วจะกลับไหมว่าซั่นอีนางก็บ่ทันได้เว้าอิหยังอีนางก็ตัดสายทิ้งอีนางก็เครียดเลานั่นล่ะว่าสิฟ้าวกลับอิหยังกะด้อกะเดื้ออิหยังประมาณนี้นะแต่อีนางก็เก็บของเพื่อที่จะเดินกลับอยู่เดะพอเดินไปถึงลานจอดรถอ้าวผัวหาย <laughs> ผัวถิ่มพี่น้องผัวหายผัวถิ่มบัดทีนี้เอ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะโทรหาบอกฉันกลับแล้วเธอกลับเอาเองโลดว่าซั่นเพราะว่าตอนนั้นก็ มีลูกชายเลาไปนำอะนะขับรถไปกลับทางเดียวกันน่ะนะเลาก็คงคิดว่าเออคันเมื่อกูชวนแล้วมึงบ่กลับมึงก็กลับ พร้อมกับลูกชายเลาก็เลยก็แล้วกันอิหยังประมาณนี้เลาสิกลับอิหยังประมาณนี้นะอีนางก็เครียดแต่พี่น้องอีนางก็บ่เข้าใจเนาะห่ามึงเอ้ยพากูมางานวันเกิดลูกสาวมึงมาถิ่มกูเมานำพี่น้องค่ะเมานำโอ๊ย อีนางก็ เลาก็บอกให้ลูกชายเลาเอาอีนางกลับนำอะไรอีนางก็บ่ฟังเลยความเครียดเนาะความเครียดความโมโหความอายนำพี่น้องอายนำเพราะว่าหยังเพราะว่า เขาพาเราไปงานวันเกิดของครอบครัวเขาจั่งซี้มันคนมันก็หลายอะเนาะ เลิกเรียนกลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้นางเลิกเรียนก็ไปเอาปูมาค่ะปู หมู่อยู่ในเมืองบาลาเกนอยู่ข้างนอกบาลาเกนหน่อยนึงค่ะเขาขายปูเนาะค่ะอีนางก็ไปซื้อมาพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ พี่น้องเบิ่งค่ะ <laughs> โอ้ยโตบักใหญ่เลยตอนแรกอีนางบ่คิดว่าโตสิใหญ่ขนาดนี้เด้พี่น้องค่ะพอไปเอาโตบักใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ยอีนางซื้อมา30โตเนาะค่ะเนาะ30โตนี่บ่แม่นของอีนางคนเดียวเด้อหุ้นกับหมู่ อยู่บารากินที่ว่าไปเรียนสังคมนำกันพี่น้องนี่โตเป็นๆเลยค่ะเขาเพิ่งเอาออกเขาเพิ่งเอาขึ้นจากทะเลเลย พออีนางบอกว่าสิเข้าไปเอามื้อนี้ตอนบ่าย 2 ครึ่งเขาก็เอาขึ้นจากทะเลตอนประมาณบ่ายโมงพี่น้องเห็นบ่โตบักใหญ่ๆเลย อีนางก็ต้มน้ำค่ะต้มน้ำเพื่อที่จะต้มปลาต้มปลาเอ้ยต้มปลาว่าซั่นต้มปูเอาแช่ฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราบ่สามารถที่จะเก็บสดได้ เตาอีนางซื้อมานี่มีประโยชน์คักพี่น้องแล้วก็หม้อใหญ่นี่มีอยู่บ้านนี่อยู่แล้วเนาะค่ะแต่หม้ออันนี้หนักหนักพี่น้องหม้อสแตนเลสอีนางก็ต้มน้ำให้มันเดือดก่อนเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็ต้มน้ำข้างในมาเสริมเนาะค่ะน้ำบ่พอน้ำมันน้อย แต่ว่าอีนางเป็นห่วงเตาอีนางพี่น้องย้านมันรับน้ำหนักบ่อันนี้นะ อีนางก็อุตส่าห์ว่าเออไปหาเตาหาเอาเตาจะก่อเตาเพื่อที่จะต้มในเตาพ่อใหญ่เพิ่นก็ดังอุตส่าห์ไปต้มน้ำใช้ไฟฟ้าต้มน้ำพี่น้องอีนางก็อุตส่าห์ว่าจะต้มอัน บ่ใช้ไฟอะนะอีนางย้านเตาอีนางอันแตก <laughs> พี่น้องค่ะเพราะว่ามันหนักขนาดแค่หม้อนี่ก็หนักหนักพี่น้องหนักบักอย่างคักเลยหม้อน่ะ โอ้ยมันเป็นหม้อสแตนเลสยังดีเลยเนาะค่ะเนาะ อีนางได้มาบ่แม่นเบิดแค่นี้เด้อยู่ในอันกล่องนั่นอีกนะอยู่ในกล่อง ตู้เย็นแบบพกพาอีนางน่ะเต็มกล่องเลยพี่น้องนี่อีนางสิต้มเอาไว้ บ่รู้ว่า ตู้ฟรีซของอีนางสิใส่พอบ่พี่น้อง <laughs> นี่ตัวเป็นๆเลยพี่น้องตัวใหญ่บ่โอ้ยมาเด้อสิพามากินปูกันพี่น้องค่ะ ปูตัวบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง สุดยอดเลยเลิศสมันตัน โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยคือมาลีลาแท้เนาะแล้วบอกว่ารอน้ำรอน้ำรอน้ำอีกก่อนว่าซั่นน้ำเดือดจนถ่านสิเบิดแล้วนี่บ่มาจักเทื่อยังบ่ทันได้เอาปูลงเลยพี่น้อง ก่อไฟต้มปูบรรยากาศฝนก็ตกค่ะตกๆหยุดๆพี่น้องค่ะอีนางว่าสิเอาฮ่มอันใหญ่หลังบ้านมากางตรงนี้เพิ่นว่าบ่ต้องดอกฝนบ่ตกแฮงดอกว่าซั่นพี่น้องอีนางก็เลยได้ กางฮ่มหน่อยนี่โอ้ยเฮ็ดอิหยังกันล่ะขนาดแค่ต้มปูยังสิเถียงกันพี่น้องค่ะ ผัวเมียความคิดกันคนละอย่างคนละแนวพี่น้องความคิดฝรั่งกับความคิดคนไทยเอามาแล้ว โอเค เดี๋ยวมันนอก พี่น้องเบิ่งอันในนี่ค่ะเบิ่งอีพ่ออีแม่ข่อยโตบักใหญ่ๆเลยเบิ่งค่ะ เบิ่งกล้ามมันเถอะพี่น้องโอ้ย สุดยอดเลย ผู้ใดอยากได้อยากกินบอกเด้อเดี๋ยวอีนางสิส่งเพจเขาให้ค่ะ อยู่ในบาราเกนครับขับรถไปรับเองพี่น้อง คุ้มคุ้มพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่ โอ้ย เบิ่งกล้ามมันเถอะพี่น้อง บักยังไงเลยอะ หามันนี่ โตโคตรใหญ่เลย ถ่านนี้นางซื้อมาแต่ว่าถ่านแบบนี้บ่ค่อยดีพี่น้องมันป่นถ่านป่นแบบมันป่นคักป่นแหน่ป่นป่นพี่น้อง จับก็บ่ได้ป่นคักป่นแหน่แนะนำให้ซื้อถ่านแบบเป็นก้อนเด้อพี่น้องก้อนกลมๆราคาเท่ากันนั่นแหละค่ะแต่ว่าปริมาณมันสิลดลงกว่าถ่านป่นนี่มันสิราคาเท่ากันกับถ่านก้อนนั่นแหละแต่ว่าถุงมันสิใหญ่กว่าถ่านป่นถุงมันสิน้อยกว่าพี่น้องแต่ราคาเท่ากันซื้อมาจาก Rema 1000 เอ้ย Rema 1000ว่าได้ บินเทมานี่ค่ะนี่ ของยี่ห้อบินเทมานี่พี่น้องบินเทมา เบิ่งปูอีนาง โตบักใหญ่ๆเลยโอ้ย เลือดเซมันแตนเลย ต้มไว้แล้วก็ เดี๋ยวสิไปเคลียร์ช่องฟรีซพี่น้องบัดนี้นะ จะไปเคลียร์ช่องฟรีซเอาปูใส่ <laughs> ช่องฟรีซเต็มอะเนี้ยอยู่ของที่จะต้องซื้อไปทำโรงทานก็ยังบ่ทันได้ซื้อเลยพี่น้องเพราะว่าบ่มีแต่ตู้ฟรีซใส่ นะเปิดให้พี่น้องเบิ่งต้มประมาณ20นาทีค่ะ พี่น้อง เห็นบ่น้ำยังบ่ทันเดือดเลยใส่ปูไปตะกี้ก่อนใส่ปูน้ำเดือดอยู่พอใส่ปูไปน้ำบ่ทันเดือดเลย เพิ่มถ่านไปอีนางแล้วเป็นห่วงเตาอีนางจังเลยพี่น้องเตาอีนางมันน้อย ใส่ถ่านได้ทีละครั้งครั้งน้อยๆพี่น้องย้านเตาอีนางแตก พ่อใหญ่ก็ใส่น้ำอ้าวใส่น้ำเอา เดี๋ยวรอให้ปูมันเดือดก่อนต้มประมาณ20นาทีพี่น้องโอ้ยเฮ็ดยำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง สุดยอดเลย